ใบโหระพานะครับ งามๆเลย เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูกับข้าวนะครับวันนี้ หอมมาก อันนี้เป็น ใบโหระพา เขาเรียกใบโหระพาบ้านเนาะ นี่ครับ พืชผักสวนครัว เสียดายใบกะเพราไม่งามเนาะ เมนูกับข้าววันนี้นะครับ จะทำเป็นเมนูผัดเผ็ดหัวหมูนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ผมจะทำการรวนหัวหมูก่อนนะครับ พอรวนหมูได้ที่นะครับ ผมก็จะตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปแล้วก็ ผัดสักครู่ให้พริกแกงหอมเนาะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะปรุงรสเลยนะครับ ด้วยซอสปรุงรส ใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็น้ำปลานิดเดียวก็พอเนาะ เพราะว่าพริกแกงเรามีความเค็มอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยมะเขือเลยครับ ผัดให้มะเขือสุกนะครับ เมนูกับข้าวง่ายๆ สไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ถ้าน้ำแห้งไปก็เติมน้ำทีละนิดนะครับ พอมะเขือนิ่ม เราก็จะตามด้วยพริกชี้ฟ้านะครับ รอให้พริกชี้ฟ้าหายเหม็นเขียวสักครู่ หลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาได้เลยครับ ผัดให้เข้ากัน เพียงแค่นี้ก็ได้ ผัดเผ็ดหัวหมูไว้ทานอร่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมหน้าตากันนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดเผ็ดหัวหมูฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยถูกใจแน่นอน คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ